บางข้อความที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่า สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์ขอถามหน่อยว่า นี่มันสภาหรืออะไรทำตัวไม่เหมือนสสกันเลยฮะไม่รู้ฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาเรียกว่าเป็นสภานะเขาเรียกว่าเป็นสสเป็นเรียกว่าเป็นสวเป็นผู้ทรงเกียรติฮะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ และยังมีอีกท่านหนึ่งบอกว่าผมเปลี่ยนทั้งเล่มเลยดีกว่าประเทศไทยจะได้เจริญตามต่างชาติทันเวลานี่4506นะครับ แล้วก็ยังมี3015รูปพวกแก้รัฐธรรมนูญนะฮะถามหน่อยถ้ามือเราไม่มีแผลไปหยิบยาพิษมีสิทธิ์เข้าร่างกายของเราหรือไม่นะฮะรูปพวกแก้รัฐธรรมนูญล้วนแต่มีแผลกันทั้งนั้นนี่คนปจบุรีฮะคนปราจีนบุรีบ้านเดียวกับผมฮะอันนี้ไม่รู้ใครนะฮะขอบคุณนะครับ ไปที่คุณคนไทยครับ คุณคนไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่ะ
คุณประจักษ์ครับ
ครับเป็นยังไงฮะ
ประเด็นที่ตั้งวันนี้ครับดีมากครับ
ครับ
ไม่ดีสักอย่างกันเลยครับ ที่เป็นตั้งประเด็นเนี่ยแต่ว่าตั้งประเด็นดีมาก แต่ถามบอกว่า ส่งตีความศาลรัฐธรรมนูญหรือว่า
ครับ
ไอ้ค้านกันนั่งบัลลังก์ เป็นความถนัดของประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นทาง ถูกทางประชาธิปัตย์ทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่าง
ส่งรัฐธรรมนูญตีความและ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็พวกเดียวกันครับ องค์กรอิสระปปช
ครับ
กกต.แล้วก็ ไอ้องค์การสิทธิมนุษยชน นะครับพวกนี้ครับใช่หมดแล้วครับพวกอะไรนะตรวจการแผ่นดินรัฐสภาพวกนี้ครับพวกเดียวกันทั้งนั้นครับ
ครับ เขาเป็นองค์กรอิสระที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญ ครับ
พวกตัวช่วยเวลาประชาธิปัตย์เพลี่ยงพล้ำตามรัฐธรรมนูญ50ครับ
ครับ
แล้วทีนี้คือบางหลายๆคนบอกว่า มีบางท่านบอกว่าการ ออกกฎหมายหรือการ แก้ไขกฎหมายก็เพื่อคนที่คนคนนั้นคนที่มีอำนาจผมว่าไม่ใช่หรอกครับ หรือใช่
แก้เพื่อใครฮะ
ถ้าเป็นใช่นะ
ครับ
ถ้าผมว่าใช่อย่างคุณว่า แต่ถ้าทำเพื่อตัวเองและประชาชนได้ ใครล่ะทำได้ครับ ผมดูมานี้พรรคสองพรรคนี้ใครทำได้ครับประชาชนเขาดูรู้ครับ ผมถึงย้ำตลอดว่าประชาชนไม่ได้โง่ ผมใช้คำนี้นะ
ครับ
ผมไม่ได้ว่าใครนะประชาชนไม่ได้โง่ มันก็มีส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับโง่ที่หลอกได้ ไม่รู้ว่าใครล่ะครับอาจจะเป็นผมรวมด้วยก็ได้ไม่แน่ผมไม่ได้ไปพูดใครคนใดคนหนึ่งใครจะโกรธหรือโมโหผม
อย่าพูดกว้างมากเกินไปเดี๋ยวคน มามองที่ผมอีกว่าผมโง่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้
ไม่จะผมไม่ได้เจาะจงใครนี่ครับใช่ไหมครับ
รู้เข้าใจแซวกันเล่นแซวกันเล่นคุณคนไทยแซวกันเล่น
ถ้าผมเจาะจงว่าคนฝั่งนั้นหรือคนนี้โง่อันนี้ไม่ค่อยว่าผมครับอันนี้ผมว่าคนว่ารวมๆครับ
ครับ
ประชาชนไม่ได้โง่คำว่าประชาชนไม่ได้โง่ส่วนไหนล่ะครับ
ครับครับ
แล้วบอกว่าไม่ได้แก้ปัญหาเพื่อประชาชนเลยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่านี่แหละครับต้นแบบต้นอะไรเขาเรียกว่า เบื้องต้นของการจะช่วยประชาชนอย่างเช่นรัฐธรรมนูญ
เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดมันเป็นกฎหมายสูงสุด
อย่างเช่นกฎหมาย 190อย่างเงี้ยครับ
ครับ
การค้าขายถ้าไปค้าขายกับต่างชาติไม่ได้มีแต่อุปสรรคขัดขวาง
ครับ
แล้วประชาชนเป็นผู้เสียประโยชน์ครับ ใช่ไหมครับ
ครับแต่ทำไมมันเหลือเฉพาะเรื่องเขตแดนล่ะคุณ
แล้วมองบอกว่าประชาชนไม่ได้เสียประโยชน์มันไม่ได้เสียตรงไหนครับฝ่ายค้านเวลาเขาจะทำอะไรทำผลงานได้เนี่ยกลัวเขามีผลงานเยอะมากกว่าไงครับแล้วก็ค้านไว้
ครับ
แล้วคนเสียประโยชน์คือประชาชนครับอย่างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยค้านไว้จริงๆมันมีประโยชน์ครับ
อืมอืม
แล้วมีประโยชน์ต่ออนาคตของ เยาวชนของเด็กที่จะเกิดรุ่นใหม่ด้วย
อ่า
แล้วฝ่ายค้านกลัวตัวเองไม่มีผลงานไงครับเพราะตัวเองไม่มีความสามารถในการทำตอนตัวเอง
อืม
มีโอกาสที่ได้เป็นรัฐบาลต้นเข้ามาครับไม่มีความสามารถทำมีแต่บอกว่าคิดดีนะเขาไม่บอกว่า
ครับ
ไอ้ประเทศสหรัฐที่ส่งดาวเทียมขึ้นไปน่ะเพราะประชาธิปัตย์คิดมาก่อนดีนะเขาไม่พูดตรงเนี้ย
อ่าอ่า
นะครับครับขอบคุณมากครับดีครับ
อ่า ครับเอาละเอาละพอหอมปากหอมคอขอบคุณนะคุณบนไทยฮะ ขอบคุณนะครับไปที่คุณประภาดาฮะคุณประภาดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมี 3ประเด็นใช่ไหม3หัวข้อใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค หัวข้อของคุณนิคมเนี่ยนะคะดิฉันมองดูแล้วเป็นเรื่องไร้สาระมากเลย
อืม อืม
นะคะไม่ขอพูดประเด็นนี้ดีกว่านะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็
ครับ
เรื่องตีความก็ว่ากันไป
อ่า
ส่วนเรื่องที่แก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ดิฉันก็ยังสงสัยอยู่นะไม่ได้ว่าดิฉันเข้าข้างใคร
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากถามคุณประจักษ์ก็คือว่า ทำไมรัฐธรรมนูญปี 50 ถึง
อืม
ไม่สามารถทำอะไรได้เลยหรือแตะได้เลยเพราะอะไร
อืมอืม
แล้วรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งเป็นเสียงประชามติที่ค่อนข้างเยอะที่สุด
ครับ อืม
มากกว่าปี 50 เยอะ
ครับ
ทำไมหลายๆฝ่ายถึงยอมให้ฉีกทิ้งโดยง่ายดาย
อืมอืมมันง่ายๆคำตอบง่ายๆก็คือว่ามันไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมือง
แล้วทำไม นั่นน่ะสิคะเพราะ
มาตรา รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจาก
ค่ะ
การทำประชาพิจารณ์
ค่ะ
ความเห็นของประชาชนทุกภาคส่วนเลยนะฮะทุกภูมิภาคเลยตอนนั้นผมก็ยังทำข่าวอยู่ผมก็ลงไปในหลายพื้นที่คือประชาชนเข้าแถวแสดงความคิดเห็นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ ค่ะ
40 ถือว่าเป็นต้นแบบสำคัญนะครับสำหรับการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปี
ค่ะเต็มที่กันเลย
40 เพียงแต่ว่าพอมาถึงปี
ใช่ค่ะ
50 มันจะต่างกันเพราะปี 40 เนี่ยตอนนั้นเป็นสสร2แล้ว นะฮะ
ใช่ค่ะคือ
พอ 50 เนี่ยมันไม่ใช่สสร2แล้วมันมาจาก ในส่วนของคม ทาง
การปฏิวัติ
อันนั้นแหละก็คือมีส่วนในการ
ถูกไหมคะ
ทำเป็นเลือกตัวแทนเข้ามาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางสนชใช่ไหมเป็นคนเลือกอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืมอืม
คือดิฉันตีเป็นประเด็นนะคุณประจักษ์นะขอเวลานิดหนึ่ง
ครับ อ่า
คือในปี 50 เนี่ยคุณเขียนฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อคนคนเดียว
อืม
นะคะถามว่าอีก62ล้านคน
อืม
คุณนึกถึงหรือไม่
อืมอืม
ทำไมทุกคนเนี่ยดิฉันก็ไม่เข้าใจอีกอะทำไมทุกคนถึงกลัวแค่คนคนเดียวเมื่อวานจริงดิฉันจะโทรมาคุยกับคุณประจักษ์เรื่องประเด็นของเมื่อวานด้วยซ้ำแต่โทรไม่เข้า
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยเรามามองอยู่ว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญปี 50 ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีซะทุกมาตรา
อืม
ถามว่าถ้าเขาแก้ไขบางมาตรา
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วมันเกิดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
อืม
คุณก็ยังสามารถประชาชนอย่างเราก็ยังสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าอีกนี้
อืมอืม
แต่นี่คือทุกคนก็ยังไม่ทราบเลยว่าการแก้ไขของเขาคือแก้แล้วเพื่อคนคนเดียวที่ทุกคนคิดมากเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม
ดิฉันเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
กระบวนการทางกฎหมายประเทศไทยเนี่ยมันมีการตรวจสอบเยอะแยะเลย
อืม
แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยเรากลัวจนทั้งจิตวิตก
อืม
แล้วดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าทุกวันนี้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงต้องแคร์แค่บุคคลคนเดียวที่อยู่แดนไกลที่ชื่อทอทหาร
อืมอืม
เราทำไมถึงได้กังวลขนาดนั้น
ครับ ครับที่จริงเรื่องการเมืองมันดูไม่ยากหรอกคุณประภาดาคือเราตั้งโจทย์ขึ้นมาปั๊บเราก็จะไล่เรียงแต่ละคนแต่ละฝ่ายแต่ละพรรคแต่ละองค์กรเนี่ยเราไล่เรียงกันไปมันจะเกี่ยวโยงกันหมดแล้วถ้าเกิดไม่มีตรงนี้มีตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นทางตรงนี้เป็นอย่างนี้
ดิฉันพูดตรงๆเลย ค่ะ ก็นี่ไงก็ดิฉันถึงบอกว่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มไหนพรรคไหนเนี่ยมันดูกันไม่ยากการเมืองบ้านเราเนี่ยดูง่ายดูง่าย
ก็คือตรงนี้เนี่ยคือ
เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกันหมดอ่ะคุณประภาดาที่ถามมาเนี่ย
เข้าใจค่ะคุณประจักษ์นี่คือความเห็นแก่ตัวของนักการเมืองไงคะ
อืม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 ครับ
ที่ไม่เคยนึกถึงประชาชนด้วยความจริงใจสักทีหนึ่ง
อืม
เห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวดิฉันว่าทุกพรรคเลย
อ่าอ่า
เป็นเกือบทุก เป็นกันเกือบ
ครับ
80% ประชาชนเราถึงอยู่กับที่ประเทศไทยเราถึงอยู่อย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันอยากจะให้ทุกคนเปิดใจกว้างนิดหนึ่งดูซิว่าเขาจะแก้รายมาตราแก้อย่างไรแก้ทำไมและเพื่อคนคนเดียวอย่างที่เราคาดหวังหรือไม่
อืมอ่า
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นดิฉันว่ากระบวนการตรวจสอบไม่ปล่อยเขาไว้หรอก
ครับครับ
แต่ไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยวิตกเกินจนเกินเหตุไปนี่คือความคิดส่วนตัว
อืม อ่า ครับครับ
นะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็คือรอให้เห็นก่อนว่าเขาจะแก้ในรายละเอียดมันเป็นยังไงซึ่งเขาจะว่าร่างทั้ง3ร่างเนี่ยตอนนี้อยู่ในมือของทั้งสสและสวแล้วล่ะนะฮะมันก็จะมีรายละเอียดออกมาในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นช่องทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราแต่ว่าหลายต่อหลายคนอาจจะเห็นสอดคล้องกับคุณประภาดานั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องนำไปสู่ สิ่งที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการร่างแก้ไขเป็นรายมาตราเพราะว่าถ้าจะแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยมันยังแก้ไขไม่ได้อยู่นะครับแต่หลายคนก็บอกว่าความจริงมันต้องไปแก้รัฐธรรมนูญโดยให้ประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ยมีส่วนในการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับรัฐธรรมนูญปี 40 แต่ว่ามันยังไปถึงตอนนั้นไม่ได้เพราะว่า 50 เนี่ยแก้ทั้งฉบับมันจะแก้ไม่ได้นะฮะอันนี้มันจะค้างคาอยู่วาระ3เนี่ยค้างอยู่ในสภาเนี่ยก็อย่างที่รับรู้รับทราบกันนะครับเอาละเดี๋ยวไปฟังความเห็นของคุณเกียรติครับคุณเกียรติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านประธานนะ
คุณเกียรติครับขออภัยฮะให้รอสักเล็กน้อยนะทดสอบความอดทนของคุณเกียรติหม่ำแม่แหมการประชุมสภาบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงว่าคุณเกียรติรอได้
ครับผม ทนได้ครับทนได้ครับผมทนได้ฮะ
แค่ไหนอย่างไรอ่ะเชิญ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 ฮะเชิญ
ก็ถ้าหากว่าเป็น ประเทศคอการเมืองตัวจริงนะฮะที่ติดตามเนี่ย
ครับ
เขาคงจะรู้แล้วว่าแต่ละ ตอนนี้ก็หลังจากกู้แล้วก็ เริ่มที่จะแก้
กู้แล้วก็แก้ มาแก้ใช่ไหม
ก็แก้แล้วครับ แต่ว่า
กู้กอกู้กอแก้
แต่ละมาตราหรือว่าความโปร่งใสเนี่ยผมว่ารัฐบาล หรือว่าวุฒิสภาบางส่วนที่จะ โดยเฉพาะ ส่วนที่จากการเลือกตั้งนี่นะฮะ
อืมอืมอืม
ที่จะโดนว่าจะมีผลตอบแทนอะไรนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าจะผ่านแค่สองฉบับที่คุณทักษิณที่นั่นไว้อีกของน่าจะสงสัยจะกลัวจะโดนหลอกนะผมว่า
ใครจะโดนหลอก
ของวุฒิสภาที่ว่าจะได้ ผลประโยชน์ด้วยเดี๋ยวว่าอาจจะทำไม่ทันในช่วง
อืม
สมัยนี้ก็ได้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมยังติดใจประเด็นของประธานนิคมไวยรัชพานิชเนี่ยฮะ
ครับครับ
ยิ่งวันนี้เนี่ยผมดูนะผม
ติดใจประเด็นไหนประเด็นทำหน้าที่ประธานนี่เหรอ
ผมดูตอนอาจารย์ประสิทธิ์ ขึ้นอภิปรายนะฮะคุณประจักษ์ฮะ
ครับ ครับ
แล้วคุณสวสมชายแสวงการขึ้นประท้วงลุกขึ้นประท้วง
อืมอืม
จากประสิทธิ์นะโดยการที่พาดพิงเนี่ย ไม่ต้องประท้วงแล้วครับเนี่ยนี่เป็นคำพูดของคุณนิคมประธานฮะ
อืมอืม
อาจารย์ประสิทธิ์พูดถูกต้องเป็นความจริงทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันผมฟังแล้วก็ผม ว่ามันไม่น่าที่จะพูดออกมาอย่างนั้นได้นะผมว่านะ
อืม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 
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณอภิชาติสสจากเพชรบุรีขึ้นประท้วงขอให้ถอดเทปฟัง
ครับ
ขณะที่พรรคสสพรรคเพื่อไทยก็ท่านประธานไม่ต้องหวั่นไหวท่านโปร่งใสท่านทำตรงไปตรงมา
อืมอืม ครับ
ก็เชียร์กันอย่างนี้นะผมว่ามันยังไงนะ แต่ถ้าเป็นกลับข้างอีกข้างหนึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยคุณเกียรติคือโมเดลของนักการเมืองบ้านเราหรือว่าคนละฝ่ายคนละข้างมันก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยอะไรที่เข้าข้างตัวเองตัวเองก็ต้องเอาพยายามตัวนี้มาเปิดเยอะอะไรที่มันเป็นผลลบตัวเองก็พยายามปิดไว้ไม่ให้มันมีไงแล้วก็อะไรที่มันเป็นผลดีสำหรับคนสำหรับตัวเองเอาไปออกมาพูดเยอะหน่อยแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าอะไรที่มันดีสำหรับฝ่ายตรงข้ามก็ต้องพยายามโจมตีเอาไว้ไม่ให้เขาแสดงตรงนั้น่
แต่ว่าอะไรที่เป็นผลประโยชน์ ครับ นั่นแหละ ครับ ยิ งบางคนบางสวบางท่านเนี่ยบอกว่าท่านประธานไม่ต้องห่วงครับคนจังหวัดผมโทรมาให้กำลังใจท่าน
ครับ อืมอืม
ว่าท่านทำหน้าที่ได้เป็นกลางดีที่สุดแล้ว
อ่าอ่า
ผมคิดว่า คุณนิคมเนี่ย ถ้าหากไม่ถอนชื่อนะจากเท่าที่ประวัติศาสตร์ที่มีมา
จากไปลงรายชื่อยื่นยติ
ไปลงนามนี่สนับสนุนทั้งที่ถ้าหากว่าแกเป็น
ครับ
ไม่ใช่เป็นประมุขหรือว่าเป็นประธานในที่รัฐสภาเนี่ยมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นประธานแล้วก็
อืม อ่า
แถมไปลงนามสนับสนุนให้แก้เนี่ยแล้วก็ไปยืนควบคุม
ครับ
ไปนั่งควบคุมการอภิปรายของสมาชิกเนี่ยผมว่านะยังไงมันก็ไม่เป็นกลางไม่ได้นะผมว่านะครับ
อืม อืมมันไม่เหมาะใช่ไหม
มันไม่เหมาะครับมันถึงอาจจะเป็นสิทธิ์ของท่านที่จะทำได้แต่ว่าความจิตสำนึกจริยธรรม
ครับ อืม คือเป็นสิทธิ์ทำได้แต่ว่ามันไม่เหมาะใช่ไหมฮะ
ผมเห็นด้วยกับคุณนิพิษที่ว่าอายุป่านนี้ท่านไม่น่าทำอย่างนี้ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ เอาละเอาละขอบคุณฮะขอบคุณครับคุณเกียรติฮะขอบคุณนะครับชัดเจนนะฮะไปที่คุณสุภัฒน์ออนฮะคุณสุภัฒน์ออนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุคุณประจักษ์
ครับแหมจะจำชื่อผิดจะจำชื่อผิดชื่อถูก
<laughs> คือไม่ คือของคุณนิคมนี่นะ
ครับ
ดิฉันดูแล้วหลายๆท่านนะในที่นั่งอยู่ในสภากันทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
ล้วนแล้วเนี่ยผ่านร่มกาสาวพักกันมาแล้วทั้งนั้นแล้วจนอายุปูนนี้แล้วคิดอะไรไม่ได้เลยการที่ไปบวชเรียนอะไรมาใช้ได้ในปัจจุบันนี้ไม่ได้เลย
อืม อ๋อเหรอถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ
การที่คุณ ฮิริโอตัปปะก็ไม่มีคุณได้อย่างนี้นะ
อืม
คุณกล้าประกาศตัวแบบเฉลิมไปเลยว่าเป็นขี้ข้าทักษิณจบทุกอย่างเขาจะได้รู้ว่าคุณเป็นยังไงเพราะการที่คุณมานั่งเป็นประธานวุฒิแล้วคุณมาทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่า ครับ อืม
คือมันขาดกันแล้วคุณเซ็นเองแล้วคุณจะมายกมือด้วยอะไรเงี้ยมันทุเรศ
อืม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 
เพราะมันทุกวันเนี่ยบ้านเมืองเนี่ย
มันไม่เหมาะสมมันเหมาะสมน้อยอย่าใช้คำว่าทุเรศเลยเดี๋ยวเด็กๆก็ชมรายการอยู่
มันทุเรศจริงๆคุณประจักษ์เราต้องยอมรับเถอะเพราะว่า
ไม่เดี๋ยวเด็กชมรายการอยู่แล้วเด็กถามบอกทุเรศแปลว่าอะไรแม่อะไรเดี๋ยวยุ่งเลยอ่ะ
นั่นแหละค่ะให้นิยามศัพท์ไปเพราะเด็กเขาจะเจอศัพท์ที่มันพิลึกกว่าเราอีกเยอะนะคะ
อ่า อืมอืมอืม
คุณประจักษ์ที่คุณประจักษ์บอกว่าความจริงคนเรามันจะพูดอะไรเนี่ยมันจะต้องปิดเรื่องของตัวเองที่ไม่ดีใช่ไหม
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยยุคเนี้ยมันมากไป
อ๋อเหรอ
คือมันกลายเป็นเหวชี้เป็นฟ้า
อ่าอ่า
มันผิดจนมหันต์น่ะ
มันเปลี่ยนใช่ไหมจากเหวขึ้นเป็นฟ้าจากฟ้าลงไปที่เหวเหรอ
ใช่
อืมอืม
คือมันหน้ามือเป็นหลังอะไรก็ไปคิดเอาเอง
ครับอ่า
เพราะว่ามัน
อ่าคำอธิบายของท่านประธานนิคมเนี่ยที่พยายามอธิบายบอกว่าแม่ผมเป็นจุดยืนผมไม่เห็นด้วยกับสองมาตรานี้ผมไม่เกี่ยว190ผมไม่ใช่ฝ่ายบริหาร
ไม่ดีเอาเลย ใคร
237ผมไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองอันนี้ฟังขึ้นไหม
นั่นแหละค่ะคือข้อแก้ตัวไงเหมือนกับผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไง
อ๋อข้อแก้ตัวไม่ใช่เหตุผลใช่ไหมเป็นก็แค่ข้อแก้ตัวไม่ใช่เหตุผลใช่ไหม
ไม่ใช่เหตุผลค่ะคือคนเราเนี่ยนะทำอะไรมันรู้อยู่แก่กินอยู่กับปาก
เออเออเออ อ่ากินอยู่กับปากอยู่กับท้องอ่า
ใช่ไหม รู้อยู่ว่าคุณทำอะไรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วคุณอย่าลืมนะคนเขาจ้องจ้องอยู่ยิ่งรัฐบาลชุดนี้ทำอะไรเนี่ยแล้วมันเกิดต้องคิดดูนะ
ครับ อืมครับ
แต่คือมือก่ายหน้าผากคิดไม่เป็นก็ขายาวๆก็ก่ายแทนไปดูว่าประเทศชาติทุกวันเนี่ยมันเสียหายแค่ไหนแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คนทุกวันเนี่ยแตกเป็นเหล่าเป็นทัพกันเนี่ยอะไรเนี่ยมันวุ่นวายหมดแล้ว
ครับอืมอืมอืมคือต้องระวังว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันละเอียดอ่อนมันอ่อนไหวใช่ไหม
มันมากๆเลยนะคะคุณประจักษ์
คุณไปทำอะไรที่อาจจะทำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่เหมาะสมก็ไม่ควรทำตั้งแต่ต้น
สุ่มเสี่ยง ใช่เพราะคุณในขณะเดียวกันพวกคุณบอกว่าต้องการสมานฉันท์ดิฉันดูแล้วปองดองปองดองคุณดองไปไหนนั่นนะคะ
อืมอืมอืม ครับ อ่านี่สมานราชฉันท์
เพราะ มันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะไอ้คลื่นนึงก็ด่าอยู่นั่นแหละ
<laughs> อ่าอ่า ครับครับ
ไอ้คลื่นที่